สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูแพรจะมาสอนในรายวิชาภาษาไทยเกี่ยวกับหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยนั่นเองนะคะ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ในวันนี้ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องว่าวันนี้เราจะเรียนอะไรนั้น เรามาเล่นกิจกรรมที่ครูแพรทำมาให้ดีกว่าค่ะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าสังเกตคำแต่งประโยค ครูแพรเอาคำอะไรมาให้เราแต่งประโยคนะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ อย่าเพิ่งสงสัยนะคะ เรามาดูกันก่อน จากนั้นแล้วเราก็มาทำกิจกรรมกันค่ะว่าเราจะทำกันได้ไหม มาลองดูกันนะคะ ภาพแรกเห็นไหมคะ ครูจะให้มาเป็นภาพนะคะ แล้วก็มีประโยคมาให้นะคะ 2 ประโยคนะคะ จากนั้นจะให้นักเรียนแต่งประโยคนะคะ ดูซิว่านักเรียนจะแต่งกันได้ไหม ง่ายๆค่ะ คำง่ายๆไม่ยาก นักเรียนหลายๆคนทำได้ค่ะ จากภาพ เป็นยังไง เป็นเด็กผู้ชายนะคะ เป็นเด็กผู้ชายแล้วก็มีเด็กผู้หญิง ในส่วนนี้ครูใช้ประโยคที่ว่าประโยคแรกน้านะคะ ใช้ผู้ชายคนนี้แทนเป็นน้านะคะ น้าปั่นจักรยาน เห็นไหมคะ 2 หลานสาวก็ปั่นจักรยานอีก ทั้งสองปั่นจักรยานเหมือนกันด้วย เราจะแต่งประโยคว่าอะไร จะแต่งว่าอะไรดี หลายๆคนอาจจะตอบได้แล้ว เรามาดูเฉลยกันค่ะ แต่งได้ว่าน้าและหลานสาวปั่นจักรยานค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพนี้มาค่ะ ต่อไปนะคะ เห็นไหมคะนักเรียน ภาพนี้เป็นไงคะ มี2คนนะคะ ก็จะมีผู้หญิงและก็ผู้ชาย เห็นไหมคะ ผู้หญิงครูใช้คำว่าอะไรบ้าง มาดูประโยคที่ครูยกให้2ประโยคนะคะ ก็คือ 1 พี่สาวเขียนหนังสือ 2 น้องชายอ่านหนังสือ เห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้กำลังเขียนหนังสืออยู่พอดีเลย แล้วก็เด็กผู้ชายคนนี้ก็กำลังนั่งอ่านหนังสือนะคะ เราจะแต่งประโยคว่าอะไรดี ได้ไหม เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ พี่สาวเขียนหนังสือแต่น้องชายอ่านหนังสือ เห็นไหมคะ ทั้งสองคนซึ่งต่างทำหน้าที่ต่างกัน พี่สาวกำลังเขียนหนังสืออยู่พอดีเลย ส่วนผู้ชายกำลังทำอะไร อ่านหนังสือ เห็นไหมคะ แตกต่างกัน ยังไงนะ เริ่มนึกออกยัง เริ่มนึกออกยัง ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปเห็นไหมคะ เอาผู้หญิงคนนี้เป็นภาพที่ผู้หญิงกำลังเหมือนแบบต่อว่าเลยคิ้วขมวด ปากนี่กำลังพูดอะไรอยู่เลย แล้วส่วนผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่คะ หลับใช่ไหมคะ โดยประโยคที่ครูยกมาให้2ประโยคก็คือประโยคแรก เธอจะเรียนหนังสือ 2 เธอจะนอนหลับ เราใส่ว่าอะไรดี เราใส่ว่าอะไรดีคะ เราใส่ว่า เธอจะเรียนหนังสือหรือจะหลับ เห็นไหมคะ นะคะ ได้ไหม ได้ไหม หลายๆคนอาจจะได้แหละ แต่หลายๆคนยังแบบ ยังงงๆอยู่นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ต่อเลยค่ะ ภาพนี้เห็นไหมคะ ภาพนี้ผู้ชายคนนี้กำลังหน้าอึมครึมเลยเป็นยังไงคะ เหมือนไม่สบายเพราะมีน้ำแข็งโปะอยู่บนหัวด้วยนะคะ ไม่สบายไหมคะ ตาสลึมสลือเลยนะคะ นักเรียน เห็นไหมคะ อ้าว แล้วเขาไม่สบายเขาไปทำอะไรมาล่ะทำไมถึงไม่สบาย เขาทำอะไร ภาพต่อไปผู้ชายคนนี้ทำไม ตากฝนใช่ไหมคะคราวนี้ประโยคที่ครูให้มา2ประโยคก็คือ 1 เขาไม่สบาย 2 เขาตากฝน คราวนี้ล่ะ เราจะแต่งประโยคว่าอะไร แต่งประโยคได้ว่า เขาไม่สบายเพราะเดินตากฝน เห็นไหมคะ ก็เป็นเหตุไงที่ครูบอกไป เห็นไหมคะ เขาไปทำอะไรมาล่ะถึงไม่สบายได้แบบนี้ ก็เป็นว่าเขาไปตากฝนมา เขาไม่สบายเพราะเดินตากฝนไง เห็นไหม เป็นยังไงกันคะ จากตัวอย่างที่ครูให้ดูไปนะคะ นักเรียนสามารถแต่งประโยคกันได้บ้างหรือเปล่าคะ หลายๆคนอาจจะได้แต่หลายๆคนอาจจะผิดบ้างถูกบ้างนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีตายตัวถูกผิดไม่ว่ากันค่ะ แค่นักเรียนได้คิดแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ นักเรียนก็จะทำได้กันนะคะอ่ะคราวนี้ทั้งหมดนี้ทำไมครูถึงยกมา มันคืออะไรนะ มันคือคำอะไรนะ นึกออกบ้างยัง เรามาดูกันเลยค่ะ จากตัวอย่างคำในประโยคดังกล่าวนะคะ ที่ครูยกตัวอย่างมาให้นะคะ ล้วนเป็นคำสันธานหมดเลยนะคะ ก็จะมีว่าอะไรคำว่าอะไรบ้าง และ แต่ หรือ เพราะ แล้วคำสันธานคืออะไรล่ะครูคำสันธานคืออะไรมาดูกันค่ะคำสันธานคือคำที่ใช้เชื่อมคำ ประโยคหรือข้อความให้มีความต่อเนื่องเป็นเรื่องเดียวกัน ทำให้สื่อความหมายได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเห็นไหมคะ จากตัวอย่างที่ครูยกให้เลยเห็นไหมคะ อย่างเช่น ตัวอย่างสุดท้ายที่ครูให้ดูผู้ชายคนที่หน้าตาอึมครึมเลยไม่สบายหน้าตาแบบ ไม่ไหวแล้ว ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันต้องการหมอเดี๋ยวนี้อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าอะไรเขาตากฝนนั่นเองนะคะ ก็จะเหมือนเป็นคำเชื่อมคำสันธานนี่ก็คือการเชื่อมคำประโยคหรือข้อความต่างๆนะคะ คราวนี้เมื่อเรารู้ความหมายของคำสันธานแล้วคืออะไรนะคะ คราวนี้เรามาดูชนิดของคำสันธานบ้างค่ะ ชนิดของคำสันธาน มีด้วยกัน4ชนิดนะคะ ชนิดแรกก็คือคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกันนะคะ 2. คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน เริ่มเห็นไหมคะ เริ่มเห็นยังจากตัวอย่างที่ครูยกให้ไปเห็นไหมคะอ่ะต่อไป 3 คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และ 4 คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกัน และทั้งหมด 4 ชนิดนี้มันเอามาใช้ยังไงล่ะ มันมีคำว่าอะไรบ้างล่ะที่เป็นคำเชื่อมของคำสันธาน มันมีอะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ ตัวอย่าง ครูมีตัวอย่างให้ดูนะคะ พวกหนูจะได้เข้าใจและเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้น ชนิดแรกค่ะคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน ก็อย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างมีกับ นะคะ และ ทั้งและ ประโยคล่ะเราจะได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นคราวนี้ครูมาทำประโยคให้ดูนะคะ พวกหนูจะได้เห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นคำว่ากับ ฉันกับแฟนชอบกินก๋วยเตี๋ยว เห็นไหมคะ ฉันกับแฟนชอบกินก๋วยเตี๋ยว มีภาพด้วยเห็นไหมกำลังกินเลยนะคะ ต่อไปฉันและเพื่อนมาโรงเรียนด้วยกัน เห็นไหมคะโอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยมาโรงเรียน พวกหนูล่ะ พวกหนูชอบไหมมาโรงเรียนยิ้มแย้มแจ่มใสเลย แต่ช่วงนี้สถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ มาไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะอยู่บ้านนะคะ เรียนออนไลน์ไปตั้งใจเรียนนะคะอ่ะต่อไปทั้งพ่อและแม่ต่างเป็นผู้มีพระคุณกับพวกเรา เป็นยังไงคะ ประโยคทั้งหมดแล้วก็คำเชื่อมที่เอามาเชื่อม มีการคล้อยตามกันไหมคะ อย่างเช่น ฉันกับแฟนชอบกินก๋วยเตี๋ยว คล้อยตามกันไหมฉันกับแฟนไงชอบกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน ต่อไปฉันและเพื่อนมาโรงเรียนด้วยกัน ฉันและเพื่อนไงก็มาโรงเรียนด้วยกัน เห็นไหมคะคล้อยตามไหมคล้อยตามกัน ต่อไปทั้งพ่อและแม่ต่างเป็นผู้มีพระคุณกับพวกเรา เห็นไหมคะคล้อยตามกัน ก็ทั้งพ่อและก็แม่ เห็นไหมคะ ทั้งคู่นะคะ ต่างมีพระคุณกับพวกเขานั่นเองนะคะ ต่อไป ชนิดต่อไปเลยค่ะ ชนิดที่ 2 คือคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน ขัดแย้งกันก็จะมีอะไรบ้าง เช่น แต่ ถึงก็ กว่าก็มาดูไปตัวอย่างประโยคกันค่ะ ประโยคก็คือประโยคแรกนะคะ ถึงภูเขาจะสูง เขาก็สามารถปีนขึ้นไปได้สำเร็จ ขัดแย้งไหม ขัดแย้งแล้ว ขัดแย้งยังไง ภูเขามันสูงเนี่ยลูก ภูเขามันสูง แล้วตัวเราตัวเล็กแค่เนี้ย ที่เราดูอย่างเงี้ย คิดว่าจะไปถึงไหม ไม่ถึงหรอก หลายๆคนคงจะคิดว่าไม่ถึงแน่ แต่เป็นยังไง ไม่เกินความสามารถของเขาคนนี้ เขาก็สามารถปีนไปได้สำเร็จนั่นเองนะคะ ต่อไปหวานต้องการไปโรงเรียนเช้า แต่ตื่นสายนั่นเอง เป็นยังไง ขัดแย้งอ่ะ ขัดแย้งแล้ว เพราะว่าหวานเนี่ยต้องไปโรงเรียนแต่เช้า แต่ตัวเองด้านตื่นสายซะงั้นอดไปโรงเรียนเลย พวกหนูหลายๆคนเป็นแบบนี้ไหมคะ ไม่เอานะ นะคะต่อไป ชนิดที่3บ้าง คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น หรือไม่ก็มิฉะนั้น ตัวอย่างประโยคค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ การปลูกต้นไม้ต้องดูแลมิฉะนั้นต้นไม้จะตาย เห็นไหมคะ การปลูกต้นไม้นะคะ เมื่อเราต้องการปลูกต้นไม้แล้วเราต้องดูแลนะคะ ถ้าไม่ดูแลเป็นยังไง มันก็ตายอย่างเห็นในรูปภาพที่ครูยกตัวอย่างให้ดูเลย เห็นไหมคะ ก็เลยใช้คำเชื่อมที่ว่ามิฉะนั้นต้นไม้จะตายได้นะคะ ถ้าเราไม่ดูแลนั่นเอง ต่อไปประโยคต่อไปนะคะ คุณผู้หญิงต้องการเสื้อสีฟ้าหรือสีเหลืองคะ อันนี้เจ้าของร้านอาจจะถามเนี่ยคุณต้องการสีอะไร สีฟ้าหรือสีเหลือง อันนี้เป็นยังไง เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง คุณจะเอาสีอะไรคะ สีฟ้าหรือสีเหลืองคะ อะไรประมาณนี้นะคะ เข้าใจเนาะ โอเคผ่าน ต่อไปคำสันธานชนิดที่ 4 นะคะ คือคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกัน เช่น เพราะ ดังนั้น ฉะนั้น หาก ถ้าก็ เพราะจึง เพราะฉะนั้นจึง ตัวอย่างประโยคค่ะ เพราะเขาชอบช่วยเหลือคนอื่น จึงเป็นที่รักของทุกคน เห็นไหมคะ เพราะเขาชอบช่วยคนอื่นไงคะ ก็เลยเป็นที่รักเห็นไหมคะ จากดูจากในรูปภาพ เขาให้เป็นผู้ให้ไง ก็เลยเป็นที่รักของทุกคนเลยนะคะภาพต่อไปบ้าง โอ้ยเจ็บเลย เจ็บมากเลยผู้ชายคนนี้นะคะ ไปทำอะไรมาเนี่ยถึงเจ็บแบบนี้มาดูประโยคกันค่ะ เขาปวดหลังเพราะทำงานหนัก เห็นไหมคะ มีคำว่าเพราะมาเชื่อมยังไง ก็คือเขาปวดหลังก็ใช้คำว่าเพราะมาเชื่อม เพราะว่าอะไรล่ะ ที่เขาปวดหลังก็เพราะว่าเขาทำงานหนักจนเกินไปหักโหมเกินไปนะคะ ก็เลยปวดหลังกันอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไป คราวนี้เรารู้ถึงความหมายของคำสันธานแล้ว ชนิดของคำสันธานทั้ง 4 ชนิดแล้ว คราวนี้เรามาดูหน้าที่ของคำสันธานบ้าง หน้าที่ของคำสันธานมีอะไรบ้างนะ เรามาดูพร้อมๆกันค่ะ หน้าที่ของคำสันธานนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน ก็คือหน้าที่อันแรกเลยนะคะ เชื่อมคำกับคำได้ 2. เชื่อมประโยคกับประโยคได้ 3. เชื่อมข้อความกับข้อความได้ เชื่อมยังไงนะ เชื่อมยังไงล่ะครูคำกับคำประโยคกับประโยค ข้อความกับข้อความ ตัวอย่างเห็นภาพไหมคะ เราดูจากภาพก่อนเลยภาพเป็นยังไง มีลูกนกกำลังอ้าปากรอรับอาหารแล้วก็มีแม่นกกำลังป้อนอาหารนะคะ อาหารในที่นี้ก็คือหนอนนั่นเองนะคะ หลายๆคนอาจจะกลัว ครูก็กลัวเช่นเดียวกันนะคะเชื่อมคำกับคำยังไง เชื่อมคำกับคำนะคะ ที่เป็นชนิดเดียวกันและต่างชนิดกันยังไงดูประโยค แม่นกกับลูกนกกำลังกินอาหาร อันนี้เป็นชนิดเดียวกัน แม่นกกับลูกนกกำลังกินอาหารนะคะ ต่อไป เชื่อมประโยคกับประโยคบ้าง เชื่อมประโยคกับประโยค เชื่อมอะไรบ้าง เชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน ใจความขัดแย้งกัน ใจความเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และใจความที่เป็นเหตุเป็นผลกัน ตัวอย่างเช่น พอพวกเราอ่านหนังสือเสร็จก็จะเข้านอน สามสาวชายหนุ่มหนึ่งคนนะคะกำลังอ่านหนังสือเลยพออ่านหนังสือเสร็จเขาก็จะเข้านอนแล้ว อันนี้ก็คือการเชื่อมประโยคกับประโยคไปอีกนะคะ โอเคไหม ผ่านนะ ต่อไปโอ้ย เห็นอันนี้แล้วเป็นยังไงคะ อะไรอุบัติเหตุมาแน่นอนเลยนะคะยังไงคะเรามาดูกันค่ะ จากรูปผู้ชายใช่ไหมคะกำลังกอดเด็กชายอยู่นะคะอันนี้จะคือเป็นการเชื่อมข้อความกับข้อความเชื่อมข้อความกับข้อความเป็นยังไงเชื่อมข้อความตอนต้นกับข้อความต่อไปให้ต่อเนื่องกัน อย่างเช่นตัวอย่างนะคะเขาเคยประสบอุบัติเหตุมาก่อนด้วยเหตุนี้เขาจึงอยากช่วยเหลือผู้อื่นข้อความตอนต้นคืออะไรคะเขาเคยประสบอุบัติเหตุมาก่อน คราวนี้ข้อความต่อไปเพื่อต่อเนื่องกันโดยการเชื่อมเอาคำว่าด้วยเหตุนี้เขาจึงอยากช่วยผู้อื่น โอเคไหมเข้าใจเนาะ คราวนี้ ความหมายชนิดหน้าที่คราวนี้ตำแหน่งบ้างตำแหน่งของคำสันธานบ้างมีอะไรบ้าง ตำแหน่งของคำสันธานนะคะอย่างแรกเลยคำสันธานอยู่หน้าประโยคค่ะคำสันธานอยู่หน้าประโยคสามารถแต่งประโยคได้ดังนี้ค่ะหากไม่มีแม่ที่รักและคอยให้กำลังใจลูกคงไม่ประสบความสำเร็จเช่นนี้เห็นไหมคะตำแหน่งของคำสันธานที่อยู่หน้าประโยคเห็นไหมคะก็จะเป็นตามประโยคที่ครูยกตัวอย่างให้เลยเห็นไหมคะต่อไป คำสันธานอยู่ระหว่างคำบ้าง อยู่ระหว่างคำยังไงนะครูดูจากประโยคเลยค่ะเห็นรูปภาพไหมเด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรปลูกต้นไม้ปลูกแครอทนะคะก็เลยมีประโยคที่ว่าเธอจะปลูกต้นไม้หรือปลูกผัก อยู่ระหว่างคำไหม อยู่ระหว่างคำของต้นไม้กับผักการปลูกผักนั่นเองโอเคไหมต่อไปบ้าง ต่อไปคำสันธานอยู่ระหว่างประโยคบ้าง อยู่ระหว่างประโยคยังไงพวกเขาไม่ได้ไปเที่ยวเพราะรถใส่ของไม่พอได้ไหมคะพวกเขาไม่ได้ไปเที่ยวไงเพราะว่ารถใส่ของเนี่ยไม่พอ เป็นประโยคไหมระหว่างประโยคกับประโยคไหมคะเพราะไม่ได้ไปเที่ยวรถใส่ของไม่พอ โอเคไหมต่อไป คำสันธานคร่อมคำหรือประโยคนะคะ เช่นตัวอย่าง เพราะผมตั้งใจทบทวนบทเรียนผมจึงสอบได้คะแนนดีเห็นไหมคะคร่อมคำหรือประโยคเพราะผม ตั้งใจทบทวนบทเรียนไงผมจึงสอบได้คะแนนดีเห็นไหมคะโอเคไหมเริ่มเห็นเริ่มเข้าใจกันบ้างไหมคะสำหรับวันนี้ที่เราเรียนกันไปแล้ว ไหนเราลองมาสรุปกันสิว่าเราสรุปได้ว่าอะไรคะคำสันธานคืออะไรลูกคำสันธานคือคำ ที่เรานำมาเชื่อมกับอะไรบ้างประโยคข้อความคำนะคะเชื่อมทำไมเชื่อมให้มีความต่อเนื่องกัน เพื่ออะไรลูกเพื่อให้สื่อความหมายที่ชัดเจนยิ่งขึ้นโอเคเนาะ โอเคนะคะวันนี้การบ้านของนักเรียนบ้างนะคะวันนี้การบ้านนะคะเด็กๆเห็นไหมใช้คำน่ารักน่ารักเชียวนะคะ การบ้านนะคะเด็กๆก็จะมีด้วยกัน3หน้าด้วยกันนะคะก็คือมีหน้า33 34และ35นะคะ การบ้านให้ทำอะไรนะคะก็คือ โดยหน้า 33 เนี่ยให้นักเรียนเลือกคำสันธาน และชนิดของคำสันธานนั้นเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะก็จะมีตารางให้ดูเห็นไหมคะคำสันธานชนิดของคำสันธานก็จะมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะนักเรียน เชื่อมความที่ขัดแย้งกันเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคล้อยตามกันและเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ ก็จะมีแต่และหรือเพราะจึงนะคะ ก็เอามาใส่ตามช่องว่างที่กำหนดให้ได้เลยนะคะ จากนั้นหน้าถัดไป 34 ให้นักเรียนขีดเส้นใต้บ้าง ขีดเส้นใต้คำสันธานในประโยคที่กำหนดให้ แล้วเขียนประโยคย่อย เห็นไหมคะ จากตัวอย่างเห็นไหมคะ พ่อและแม่ต้องการให้ลูกเป็นคนดี เห็นไหมคะ พ่อต้องการให้ลูกเป็นคนดี แม่ต้องการให้ลูกเป็นคนดี อันนี้เขาให้ทำอะไร ขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้ของคำสันธาน คำสันธานมีคำว่าอะไรบ้างคะ มีแต่ มีและ มีเพราะ มีหรือ มีเพราะจึง มิฉะนั้น อะไรต่างๆ เยอะแยะที่ครูสอนไปนะคะ เอามาใส่ให้เรียบร้อย ทำให้ถูกต้องเรียบร้อยนะคะ แล้วก็หน้าต่อไปให้นักเรียนเลือกคำสันธานเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องเห็นไหมคะ ก็จะมีคำสันธานปรากฏให้อยู่ นักเรียนก็เอาไปใส่ในประโยคให้ถูกต้องนะคะ เชื่อมคำให้ถูกต้องนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็อย่างที่ครูบอกนะคะ กลับย้อนดูต้นคลิปก่อนนะคะ กลับย้อนไปดูนะคะ เพื่อทบทวนความเข้าใจอีกครั้ง แต่ถ้าหากไม่เข้าใจหรือสงสัยยังไงนะคะ สามารถสอบถามครูได้ในครั้งถัดไปนะคะ โอเคไหมนะคะ งั้นสำหรับวันนี้ครูไม่มีแล้ว ครูขอจบคลิปการสอนวิชาภาษาไทยเรื่องคำสันธานไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ